แหวกใจดูก็จะพบรักยิ่งใหญ่
พี่โซ่
ไว้ในภายใน เก็บมานานไม่กี่วันซ้ำยังคืนสู่
ถามหน่อยอายคนไม่ดีเขาดูทั่วประเทศ
มีเธอเคียงหมอนหนุน
ลืม เอาเปิดอีกดิเปิดอีกดิ เออเอาอีกเออทำเลยเยอะๆเออ หน้ามาอีกหน้ามาอีกปาดเออเออเอาอีกเออเอาอีกเออเออ เอออย่างนี้แหละเออเออ เอองั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ เอออย่างนี้แหละเออดีดีมากดีเยี่ยมที่สุดเออ
คิด
ทำไปทำอะไร เออเยาวชนดูอยู่ทำไปเลยทำไปเลยเออดี เออ ดีมากโซ่เยาวชนดูอยู่เยี่ยมมากทำเลย
ชีวิตของเรามันก็มีแค่นี้จะรออะไรกันครับ
ดูไม่ดีขอโทษนะครับ ผมแค่คิดถึงแฟนคลับผมเลย ไม่รู้จะ
แต่เหรอแฟนคลับเขาอยากดูอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าจะปลดปล่อยไปทางไหน ปลดปล่อยทางท่าเต้น คิดมั้งดิ ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรนะ
ไอ้โซ่ เกียนอะ
โอมสาบาน
ชีวิตของเรามันก็มีแค่นี้จะรออะไรกันครับ
โอมสาบาน ว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน เร็ว ไม้ ให้ในอมก่อนก็ได้นะ
เฮ้
เร็ว โอมสาบาน อะไรมึงนี่แค่นี้รังเกียจแล้วเหรอเฮ้ยเราอ่ะเป็นเพื่อนกันด้วยอายุก็เท่ากันอ่ะ อ้าว
ลอยไปตามดวง
โอมสาบานเออเนี่ยแค่เนี้ย
เอามากินไหม
ไบ
เอามาจะกิน
โซ่จะกินอ่ะ โอ้
ไม่เอามาจะกิน
ลูกอมสาบาน
เออ ไปเลย
เอาถูฟันมาอย่างดี รอดู
อ่ะ
เดี๋ยวกินก่อน
ให้โซ่กินก่อน
แต่กินก่อน
โซ่กินก่อนแล้วได้กิน โซ่กิน ไม่เขาโกรธเขาจะไม่คุยกับโซ่
ทำไมว่าก็แค่อมธรรมดา
พรุ่งนี้เขาจะไม่คุยกับโซ่
นึกถึงเสียงว่า
บ้าไม่ได้ทำมาเลย
โซ่กินเขาจะกิน
เนสรังเกียจใช่ไหมได้
รังเกียจไปเหรอ
ไม่ได้รังเกียจไปก็ให้โซ่กินก่อนไง
ใช่ไหม
เอ๊ะทำไมไม่คิดว่าเนสจะรังเกียจโซ่มากกว่าแล้วถ้าโซ่กินเข้าไปแล้วอ่ะ
นี่ก็รังเกียจเท่าๆกันนั่นแหละ
อร่อย
ดูดทุเรศ
พี่บอกแล้ว
เนสรังเกียจเหรอ
กินของไบร์ทตั้งแต่แรกจบ
ไปกิน
นะบายรังเกียจเพื่อนโอเคจะได้รู้
เขากินแล้วไม่มีใครกินอีกแล้วนะ
หืม
เขาจะกินแล้วนะ
ขอโทษ
นิดนึงเบาๆ เห็นนะ
ไม่ดิ
อุ้ยไม่มีใครขโมยแล้วนะ
กินก่อนกินบ้างกินบ้าง
พอแล้ว
กินคำนึง
ซองจีโซ่อิ่มไปถึงพรุ่งนี้แล้วดู
บายมันรังเกียจดูดิ ขนาดบายมันเอาอะ
ให้ไปฟองๆอะโซ่
ไม่ใช่นี่เห็นปะไอ้รอยที่มันเป็นบุ๋มๆไปน่ะ ฟันไบร์ทมันขูด
เออ
เวอร์เลย
พบกันใจของฉันก็ดูจะ
โซ่ดูดซะแบบ
ไม่ใช่เพื่อนกันมันไม่เป็นไรหรอก
คงต้องทำเธอแน่เลยที่เข้ามามันทำให้ไม่ไม้มัน
รักโซ่ไหม
ไปถ้าบายรักกันอะแค่กินอะ
รักโซ่ไหม
อมนิดเดียวไปกินแค่ดูดไปนิดเดียวเอง จะมองก็ได้แล้วนะ
โหฟองติดด้วยอะ
อย่าไม่มี
เอานี่มากิน แล้วไม่มีใครกินอีกแล้วนะ พอนะ
ไม่กินแล้ว อะไรวะ
ดูเฉยว่าสีสวยดี
อะไรครับ
นึกภาพเมื่อกี้ไว้
ตอนไบร์ทกระแทกฟันออกมา
โอ้ยไม่ได้ต่างกันเลยสองคนเนี้ย แกโซ่ดวดจวบจวบเลยอ่ะ อ่ะกินเถอะ
ไม่เอาเจ็บฟัน เป็นรังเกียจเหรอ
เสียดายอ่ะ
เพื่อนอ่ะ เออแค่นั้น ไม่กินได้เลย เคยเล่นไหม เขาค่ายลูกเสือแค่อมแต่คนแรกเองคนสุดท้ายอะ
เคย
โว้ยคนสุดท้ายสวยมากอะ
เข้าคนแรก
เหรอ คนแรกก็ต้องอมอีกใช่ไหม คนสุดท้าย
ก็คนแรกอะได้อมก่อนไงคนสุดท้ายอะมันเน่า
ยังจะได้ ออกไป
Yeah What so man sup man yo Yeah
เอาดูฟังเพลง
ฉันมีสิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ Yeah เนทไอคนสุดท้ายอ่ะพอไอคนสุดท้ายอมเสร็จอะไอคนสุดท้ายเราเอามาให้คนแรกอมใช่ไหม
อืม
เหรอ
อืม
งั้นคนแรกก็ได้เปรียบสิ
อืม
ความจริงมันต้องให้คนสุดท้ายกินเสร็จแล้วอ่ะไม่คนแรกกิน อมเสร็จแล้วคนแรกกิน
ไม่เขาไม่ใช่อย่างนั้น อารมณ์
คนแรกเสียวตาย
หนักหนา ฮะ
คนแรกเสียใจตายเลย
ไม่เคยเข้าค่ายลูกเสือแบบนี้เหรอ
ไม่วะ
คนที่สองฮะคนที่สองไม่ค่อยมีอะไร
เอออยากได้เสื้อกันหนาวนะคะ ขอเสื้อกันหนาวด้วยนะคะพี่มาผูกเอวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สายตา คนที่เธอห่วงหาก็มีแต่เพียงเขา
Hey, yeah, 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 yeah. <clears throat> Oh baby, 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 oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Hey, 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 hey.
พี่คะ
เขาได้ติดคอเต็มเลย เนทเมื่อกี้มีขี้ทะเลติดลูกอมไหม
ฮะ
มีขี้ทะเลติดลูกอมไหม
ไม่มี
ง่วงหลับ